นี่นะเราจะมารีวิวขนมจีบ ที่เราซื้อมาจากร้านอาแปะเมื่อสักครู่นี้ก่อน ซึ่งที่เหลือจะเป็นกุ้ยช่ายแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหลอดที่เดี๋ยวค่อยไปรีวิว ที่บ้านนะ ตอนนี้เรารอรถไฟออกสี่โมงครึ่งด้วยมีเวลาอีกสิบห้านาทีเดี๋ยวเรารีบชิมกันก่อน ขนมจีบนิ่ม เนื้อนิ่ม รสชาติหมูดีมาก น้ำจิ้มดีมาก น้ำจิ้มมีทั้งน้ำจิ้มเผ็ด น้ำจิ้มดำ แล้วก็กระเทียมเจียวกากหมู ดีมากเลยอ่ะ แล้วก็ใส่กระทงใบตอง อร่อยมาก อืม ขายอยู่ที่ชุดละยี่สิบห้าบาท มีห้าเม็ด ตกเม็ดละห้าบาท ไม่กากหมู จีบลูกก็ไม่เล็กมากนะ แล้วก็ไม่ได้ใหญ่มาก อร่อย อืม น้ำจิ้มดีมาก น้ำจิ้มเปรี้ยวหวานเผ็ดอร่อย เวลากินต้องให้ติดกระเทียมด้วยนะ นี่ นี่ต้องฟักกระเทียมแบบนี้เลย จัดไปแบบพอดีคำ อืม ดีมาก หอมใบตองมากอร่อย วันนี้ธรรมดาไม่เดี๋ยวตกรถไฟนะ ให้ดูหวยมาก วันนี้หวยออกนะหนึ่งหนึ่งเจ็ด ไอ้หนึ่งหนึ่งหก แล้วก็เลขล่างหนึ่งเจ็ดแหมใครโชคดียินดีด้วยนะอ่ะลูกซ้ายหมดละต้องเตรียมตัวเลือกไปละ อืม อร่อยมาก เดี๋ยวไปเจอรีวิวอยู่ที่ที่บ้านนะกุ้ยช่ายกับก๋วยเตี๋ยวหลอด บ๊ายบาย